เฮ้ยพี่กิต
ว่า
เราสองคนถูกลอยแพอยู่กลางทะเล เราจะเอาชีวิตรอดยังไงอะพี่ มีแต่แพเนี่ย
แพมีแค่อันเดียวกับทะเลอันกว้างใหญ่ป๊าดน้องสีสวดมนต์เลยน้องสีไม่รอดหรอก
โอ้ แต่สีเห็นแมงปอมาตัวพี่กิตสีขี่ไปได้ปะ
<laughs>
<laughs>
เอาละภารกิจของเราวันนี้คือน่าจะต้องเอาตัวรอดให้อยู่รอดบนแพภายในเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวันใช่ไหม
ป้าเอาคืนแรกก่อนพี่
นี่ไงมีกล่องมาแล้ว
กล่องมาแล้วสีเก็บก่อน
แสดงว่ากล่องนี้ต้องมีอะไรแน่ๆไหน
ดูสิ
ทุบสิ อือ
ปั๊บ มีของกินมีบูปินแล้วก็ของมาเอาไหมครับ
พี่เอาบ้างอืม
อุ้ยพี่กิตสลามสลาม
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สลามว้ายพี่กิตสลามเออ
เดี๋ยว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  ทำไงเราต้องสร้างก่อนสร้าง
พี่ ครับครับครับไม่ได้สีไม่มีไม้
อ้าวไม่มีไม้อ้าวแล้วหายอ่าอ่ะ
อายกอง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 
งั้นเราต้องว่ายน้ำ
กอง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 
เดี๋ยวพี่ล่อมาเดี๋ยวพี่ล่อมาพี่ล่อมาเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้ปลาฉลาม
ไม่มันไม่ไปหาพี่กิตหรอก
สีแยกย้ายกันหาเสบียงเลย อุ้ยกล่องสมบัติ
ว้าว
โอ้ถ้าเรายิ่งว่ายน้ำเราก็ยิ่งหมดพลังงานด้วย
พี่กิตสีครับได้แล้ว
เอาเลยเอาเลยไปไล่มันหน่อย
มา ปักนี่โอ้โหครึ่งหลอดเลยพี่
เอ อ
<laughs> เฮ้ยพี่กิต
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
มืดแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่สร้างแพเพิ่มก่อน
พี่กิตขาสลามกัดหนู
เฮ้ยเราขาดไฟ
ได้เลยเดี๋ยวสีดูให้ว่าสีสามารถมีของครับได้ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาเสบียงเพิ่มเติมหมูตอนกลางคืน
ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยได้แล้ว
สร้างเลยสร้างเลยสร้างเลยมืดมืด
โหดวงดีมาก
ทางนี้มืดมาก
วางตรงไหนวางตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาอุ้ยอุ้ยเสบียงมาเสบียงมาพี่เก็บก่อน
อุ้ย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 จระเข้มาแล้ว
ไหน
ไม่มีสีสีจินตนาการเอง
ทุบเลยทุบทุบเลยทุบเลยทุบเลย
<laughs> จะมาทำลายแพรสีเหรอว้ายพี่กิตช่วยหนูด้วยสลามดีดสีพี่กิต
อ่ะ
สลามดีดสี
ก็มานี่สิ
พี่กิตอ่ะ
มานี่สิอ่ะครับตรงไหนพี่ได้ต่อเลย
อีสีบางตรงนี้
โอเคอ่ะพี่ต่อเลยอ่า
เย้ ใหญ่แล้ว
เราเอาอะไรดีโต๊ะครับใช่ไหม
พี่กิตจะทำโต๊ะครับเหรอ
ใช่แต่โต๊ะครับวัตถุดิบไม่พอต้องไปหาอีกแล้ว
เดี๋ยวหนูดูก่อนอ๋อขาดไม้
เอาละกลางวันละกลางวันละว่ายน้ำไปจะรอดฉลามไหมนะ
พี่กิตจ่านะ
ไปละไปละไปละไปเก็บของมานะพี่พี่รอดฉลามให้ละไปไปไปพี่รอให้ละมาเลย
เฮ้ยสีสีสามารถเก็บขนนกได้
เออเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยพี่รออยู่ทางที่จะตายแล้ว
พี่กิตจะพึ่งตุยพี่กิตนี่เคาะเคาะ
เอาละพี่ ทุบก่อนทุบก่อนได้ไหมได้อะไร
เคาะ เคาะเคาะได้ยังได้ยังนี่สีได้แล้วพี่กิตสีได้แล้วให้สีครับเหรอ
มัน เอาเลยเอาเลย ครับเลยเดี๋ยวพี่ครับไอ้นี่ให้ไอ้กองไฟให้พี่ครับกองไฟได้
โอเค บิ้วเลยบิ้วตรงไหนกลางบ้าน
แล้วแต่เลย อ่าพี่ครับกองไฟให้ นี่เป็นไงอุ้ยอุ้ยเก็บเก็บ
นี่บ้านเรามีโต๊ะครับแล้วพี่
โอ้ย
ว้ายพี่กิต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ต้องการแอปเปิลด่วน
มาเหรอมามาทำแพสีเหรอทำแพสีสีเหรอว้ายมันตีสีอีกแล้วมาสิมาสิเฮ้ยเขาบอกว่าสีไม่มี
อันนี้
energy ที่จริงสีไม่ได้กินอาหารเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ดิบไก่ไก่
เฮ้ย
มุกเออพี่
เอ้าฉลามขโมย
พี่จะเอาไก่ดิบมามามาปรุงสุดไก่พี่ไปดูแล้ว
เอ้า พี่กิตฉลามมันมาสองตัวแล้วอะ
นี่หลบหลบฉลามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องสมบัติกล่องสมบัติกล่องสมบัติเรียบร้อยได้ละ
เฮ้ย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 
ไปไปกระโดดกระโดดกระโดด
สีสีว้ายฉลามอีกอุ้ย
โอ้ โหกระโดดเยอะขนาดนั้นเหรอ
โอ้ยแต่ว่าเราต้องกินแบบประหยัดประหยัดด้วยนะเราต้องคาบอาวุธบ้างหรือเปล่าเฮ้ยมืดแล้ว
แค่แคนนอนบอล ใช่พี่ว่า
สีขอดูได้ไหมว่าสีเอ้า
จบแล้วคืนที่สองผ่านแล้ว
เย้คืนที่สองแล้วเพลินมากเลยไม่ได้ดูวันเวลาเลยครับ
<laughs> ก็จริงนะ ที่สร้างแพให้มันใหญ่ขึ้นอะไรเอ่ย
พี่กิต มองไปข้างหน้านู้นน่ะตรงพระจันทร์น่ะ
ว่า เฮ้ยเกาะเหรอ
คืออะไร เขาให้เราไปหรือเปล่า
เออว่ะต้องไปนะ
อุ้ยพี่กิตแต่ว่าเรามีฉลามมันมีฉลามมันจะไปยังไงอะ
น่าจะได้ของเยอะ อืมเราต้องใส่เสื้อชูชีพครับก่อน
เอ้ยสีมีพอดีเลยสีครับก่อนนะ
อ่ะครับเหมือนกันใส่คนละตัวอ่ะ
ความสามารถของมันคือเพิ่มเลือดให้เรา
สิบห้า
มา มา
เดี๋ยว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 
มาว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวสีสีสีเดี๋ยวเรารอกลางวันก่อนค่อยไปดีไหม
อะไรเหรอ สีมีบูปินเกินแล้วสีอัปเกรดก่อนนะ
เอออัปเกรดเลยอัปเกรดเลย
ตะแด
นี่ไงเรือ
เรือเรือเล็กตอนนี้เราไม่มี
ต้องหาไม้หาวัตถุดิบ
นุ่นไงเฮ้ยอยากได้สีอยากได้มินิโบ๊ท
ใช่ใช่ใช่เราต้องมีเรือไม่งั้นเราจะไปหา
พี่กิตไปเดี๋ยวสีรอสลามให้
โอเคโอเค
โอ้ยมันไปเฝ้ากล่องมันรู้ว่าพี่กิตจะไป
พี่อาจจะลงเร็วไปหน่อยไม่ต้องห่วง
เฮ้ย สีคือมันรอพี่กิตตรงนี้ละ
พี่ว่าเราต้องซื้อตัวนั่นแล้วแหละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะโอ้ย
ว้ายพี่กิตตัวอะไรมา อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเขาคือใคร
โอ้ยใครอะ
เขาคือคนที่จะมาไม่ให้เราผ่านคืนที่สองไปได้นี่เองอุ้ยอุ้ย
นี่ไหวเหรอไหวเหรอ ไหวเหรออยู่สองคนนะไหวเหรอกินโซดาก่อน
อุ้ย เอ้ยโซดาป๊อป เพิ่มใจ
น้องๆ คนไหนกำลังหาไอเทมสุดเจ๋ง บริการสุดแจ๋วบน Roblox ต้องดีดีเลย ปลอดภัยคุ้มค่าใต้คลิปเลย เฮ้ยนี่ไงเกาะสว่างชัดเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่กิตเรือได้หรือยัง
เดี๋ยวดูสิ
เรือได้หรือยัง
เรือพี่ได้แล้วสร้างเลยป่ะ
ไม้ เฮ้ยกิตสร้างเลยไปไปไปสีอยากขึ้นเรือสีอยากขึ้นเรือเฮ้ยพี่กิตเก่งอ่ะว้า
เอาว่ะ นี่เป็นไงเป็นไง
ย
เอาละลงละลง
อลังการงานสร้างมากพี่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 ให้หนูขึ้นด้วย
สีสี ขึ้นเรือ เออไป
นั่นแน่นั่นแน่เฮ้ยมาเก็บกล่องได้ด้วยพี่
เก็บกองเก็บกองเก็บกอง เออเก็บกองเก็บกอง
ไปก่อนไปเกาะก่อนไปเกาะก่อน
เอาละสบายสบาย
อุ้ยนกนกมานกมา
ตีโอ้โหสีเตรียมตีเลยเหรอดูดูก่อน
เฮ้ยพี่กิตมีคนป่าเดินมา ไม่ใช่คนป่านี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอะไร
มันมันเรืองแสงวะเอาเอาเอาคนป่าก่อน
อุ้ย
เอาดิเอาดิเอาคนละตัว
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เก่งคนเดียวหรือไงเก่งคนเดียวหรือไงแตกแตก
เฮ้ยแตกจริงด้วยเขาคือเขาคือพิซโซ่
อุ้ยอุ้ยเยอะไปอะเยอะโอ้ยสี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 ขึ้นเรือก่อนสี
พิซโซ่ เออเออ
สีสีข้างหน้าเยอะไปสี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 ขึ้นเรือก่อน
เออ เออพี่พี่พาหนูไปทำอะไรอ่ะ
เออเออเอ้ยขึ้นเรือมาด้วยเดี๋ยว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 
พี่มันขึ้นเรือมาด้วยมา พี่กิตเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
กิดล่อไม่ได้เออด้วย
อ๋อเดี๋ยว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 โอ้ยเรือเรือล่ม
อ้าวอ้าวพี่กิตพี่กิตไอพี่อ้า
สี สีเดี๋ยว สี
เราจะไม่ยอมแพ้เธอนี่เป็นแพ้ของเรานะนี่เป็นสามวันแล้วสามคืนที่เราต้องอดทนกับการหนีฉลาม
ปรับปรับปรับ
พี่กิตขามืดแล้วสียังไม่ถึงเลย
โอ้ยพี่อยากได้ดาบอ่ะมันต้องมีหินน่ะมันต้องไปขุดแร่ที่นู่นแน่ๆเลย
อุ้ยสีสร้างดาบได้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวสีทิ้งให้พี่กิตได้ไหม
ได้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 ดีเลย
ปุ๊บ นี่สีครับอันนี้มามาทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เอ้าอันนี้เหมือนจะเป็นที่จับปลาอะไรอย่างงี้ป่ะ
รอ
เดาเอานะ
เฮ้ยก็ดีดีเราจะได้มีของรับประทานนี่ฉันมีฉันมีดาบแล้วฉันจับ
จับ นะ อ่ะลุมเลยลุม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 เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ
มันจะกินเนื้อฉลามเฮ้ย
ไง
เฮ้ยไปกินรีบเก็บมันหนีเฮ้ยเราได้เนื้อฉลาม
เผาเผาเผา
เผาเหรอ
เผาเลยเผาเลยเฮ้ย
เฮ้ยพี่กินตัวอะไรมา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้ไอ้โจรสลัด
อุ้ย นี่คืนที่สามเองนะนี่คืนที่สามเองนะอู้อู้เก็บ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 พี่กิตเราต้องเก็บของให้ไว
อืมอืมอืม กล่องมาแล้วกล่องมาแล้วพี่ไปเอากล่องก่อน ขาดแคลนอุ้ยโต๊ะครับเราต้องอัปเกรดแล้วหรือเปล่า
พี่กิตมีบูปินปะ
ไม่ค่อยเลยแล้วพี่จะสร้าง
เฮ้ย วันที่สี่ไม่มีฉลามมาเลยเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีเย้ไม่มีฉลามแต่ไม่มีกล่องเลยครับ
นี่พี่สร้างตัวนี้แล้วตัวรูทจับแล้วนี่ไงนี่ไง
อ้าวพี่กิตทำเลย
นี่นี่เป็นไง
เอากล่องมาใช้
ปุ๊บไง อ่ารอกินฉลามเผานี่ไงเราได้เนื้อฉลามเผาแล้วนี่ไงเป็นบาร์บีคิวด้วยเป็นไง
แบ่งให้หนูกินบ้างส
นี่ไงนี่ไงอิยู่ข้างหน้ากินเลยกินเลยบาร์บีคิว
ไปพี่กิตไปพี่กิตไปกับหนูไปเก็บกล่องกันเร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเคได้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 ป่ะ
เฮ้ยพี่กิตคนมาเราต้องปกป้องเรือเรา
ไหน โอ้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันเรือเพิ่งสร้างนะเว้ยเรือฉันเพิ่งสร้างเพิ่งสร้างมาเพิ่งสร้างมา
คืนที่สี่เองเหรอเนี่ยนั่นไงกล่องเจอแล้ว แพ้ <laughs> สามารถทุบ
ทุบตรงนี้ได้เลยเหรอ
<laughs> ใช่
เอออะไรมันจะดีอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยมีคนมีฉลามฉลามมันทำลายแพเราอยู่
ชนเลยไหมชนเลยไหม
ชนเลย
ตื้อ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 เอาไปเอาเอาเลยเอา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 ฟันเรือตัวเองอ้าวเรือแตกไปแล้วด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเรือแตกแล้วเหรอ
ปับ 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 พี่กีตาฟันเรือตัวเองทำไม
ไม่โดนด้วยเหรอ
โอ้ สีอัปเกรดก่อนนะ ได้แล้วสีอัปเกรดเป็น
ที่ห้าแล้ว
crafting level สาม
นี่ไงนั่นแหละถูกต้อง
เฮ้ยฝนตก
แล้วแล้วยังไงอะ
เฮ้ยฝนตกทำไงไฟล่ะไฟไฟยังมีอยู่
ไฟดับหรือเปล่า ไม่น่าดับนะ พี่ไปตามหาบูปินก่อนแล้วกันช่วงนี้ฝนตกของก็เลยลอยอยู่กับที่มั้ง
โอเค สีได้แล้ว
ได้อะไรเอ่ย
ได้ไอเทมเด็ดที่สุดในชีวิตสี
คือ
เสื้อเหล็ก
โอ้โห
นี่ไง
งั้นพี่ขอชูชีพแล้วกันที่เหลือ
เอ้า
ฉลามหายอีกแล้ว
ถ้าพี่กิตตีเขาเขาก็หายไปสิ
เออนิสัยไม่ดีดื่มโซดาก่อน
เขาจะอยู่ทำไมล่ะพี่
อ้าวพี่ต้องการกล่องเพิ่มอ่ะ
นี่สีได้ทองสีได้ทอง
บูปินน่ะ แล้วเอาไปขายใครในเมื่อเราอยู่ในเกาะ
เอออัปเกรดเลย
ครับ อ่าโต๊ะครับเราเลเวลสี่แล้ว
ว้า ว เปิดเปิดเปิดมีอะไรบ้าง
ดูเหมือนว่าเฮ้ยนี่ไง golden ใช้ทองจริงๆด้วย
ไหนวู้
เป็น golden club
ตาบองทองเดี๋ยวสีขอย่างย่างเนื้อนกกินก่อนนะ
เออชิมบ้างดิมันเป็นยังไงวะเนื้อนก
เอ้า เอ้าเธอมาขโมยเนื้อนกเราไปเหรอพี่นกเอาเนื้อนกไปเลย
จริงเหรอ
อ๋อนี่ไง
ไม่น่าใช่นะเฮ้ยวันนี้ปลอดภัย
เฮ้ยพี่กิตเสียงอะไร พี่กิตมา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
พี่กิต
ไหนอ่ะ
พี่กิตได้ยินปะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนโวกเวกโวยวาย ทุบก่อนทุบก่อนทุบอุ้ยมาอีกแล้ว
พี่กิตอยู่นี่พี่กิตอยู่นี่
อยู่ไหน
นี่อยู่กับหนู
พี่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 รีบ
นี่ไงพี่กิตคะ
มาแล้วไปแล้ว
มันมาทำร้ายเรือแพเรา
ใครอ่ะอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวตัวตัว
อุ้ยตัวอะไรวะ
อ้ายน่ากลัว
เอาแล้วจะฟันเมื่อไหร่นะไก่อืมอืมอืม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุยไหม
อืม อืมเฮ้ยหลบมันหลบ
อุ้ยมันเก่งว่ะ
เรา เราต้องกัดจังหวะ อืมโดนแล้ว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 มันอยู่ไหนวะ
โอ้ยน่ากลัวไม่เห็นหน้าเลย
เดี๋ยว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 ต้องกำหลาบให้ได้ ปล่อยมันร้อนอยู่นั่นแหละ
อ้าว อุ้ยคืนที่แปดแล้วอุ้ยพี่กิตมีเกาะว้ายมีเกาะพี่กิต
เรียบร้อย ไหน
นู่นไง
โอ้ย
อุ้ย
รอมานานแสนนานน้องสีพร้อมยัง
พร้อมแล้วสีพร้อมตั้งแต่สองวันแล้ว
ไป
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีพี่กิตหยุดก่อนเรามีปัญหาเรื่องเรื่องเราไม่มีเหล็กใช่ไหม
ว่า ใช่
พี่กิตยังไม่ได้หาอาวุธที่เอาไปทุบเหล็กเลยมันต้องใช้อะไร
เออว่ะนี่เปล่าน่าจะเป็นตัวขุดเหมืองแร่ป่ะ
ค้อน โอ้สีต้องต้องหลอมหลอมเหล็ก
อ่ะพี่ก็หลอมเหมือนกัน
ใช่ แล้วพี่กิตจะมาหยิบของหนูไหมอ่ะ
โอ้ยต่างคนต่างใช้ชีวิตร่วมกันถ้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
<laughs> เฮ้ยของพี่กิตเยอะกว่าหนูอ
เออพี่ไม่เคยทำเลยไงตายละ
ีก ตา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 เพลงลงเรือน้อยลอยลม
บรรยากาศก็ดีฝนก็ตก
วันนี้ฝนตกก็จะไปขายหอย
เยี่ยมเลยเพลงนี้
มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยใหญ่เฮ้ยพี่กิต
อะไร
เสือ
ว้าวเป็นไง
เราเจอสัตว์เราเจอสัตว์ในเกาะ
เราผจญภัยในเกาะสักที
อย่าบอกนะว่าน้องจะไม่เป็นอาหารให้เรา
ไม่รู้แหละ
ว้าย
พี่ชักออกมาก่อนละ
ชักอะไร
นี่ดาบเลย
โอ้โหมันพี่กินไม่ล้อมเหล็กอะคะ
ไก่ โดนก่อนเลยมึงอ่ะ
อุ้ยเก็บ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 
ที่ได้ขนไก่ด้วยนี่ไงเอาไปทำธนู
เอ้ยพี่กิตเรามาช่วยกันตัวนี้ตัวนี้สีขาวตัวนี้น้องไทเกอร์ปะน้องเป็นอะไรอะ
ม้าลายไง
เอ้ามาอะไรอะไม่ไม่ อุ้ย
อืม
อุ้ยเก็บเก็บ
เฮ้ยเนื้อวัว
เนื้อวัว
อ๋อทำไมลายมัน
เฮ้ยพี่กิตภารกิจเราคือร่อนเรือมาหาเล่
ของพี่ทำได้ไหม
ด้วยกัน เอา
ของพี่ตัดต้นไม้เหรอ
เอาพี่กิต
อ๋อเหมือนกันใช้เหมือนกันโอเค
ทำไมมันร่วงไปล่ะ
โอ้เป็นมะพร้าวด้วยว่ามีมะพร้าวน้องน้องสีกินของหวานไหมเออนี่ไงมีมะพร้าว
เฮ้ยพี่กิต ลิงลิงลิงมาลิง
อ้าว
ไอ
เฮ้ยเราต้องใช้ดาบใช่ไหม อืมอืม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
อืม อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือแร่พิเศษ
ขุดเลยขุดเลยเออจริงๆของพี่ขุดไม่ได้พี่ตัดต้นไม้ได้
เฮ้ยพี่กิตทำไมไม่ทำอันนี้มา
ก็ทำอีกอันนึงมาใครจะรู้หรอกว่าเอาไปตำมะพร้าวเนี่ย
โอ้โหใช้แรงงานหนู
เออ
พี่กิตข้างหน้ามีเนื้อมีเนื้อหมูเหรอ
ไหนวะ
น้องหมูเหรอ
โอ้ยโอ้ยพี่อยากกินอ่าไอ้นี่พอดีเบคอน เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยวิได้แล้วเนื้อหมูไป
จะย่างแบ่งหนูด้วย
วันนี้ หมูกระทะหมูกระทะใช่ใช่ใช่โอเคไปกลับเลยก็กลับ
พี่กิตมันมีทองอยู่ข้างบนน่ะเรายังไม่ได้เลย
แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะใครขับ
ขับถ้าหนูขับจะถึงไหม
อ่ะไป เอาละ
เฮ้ยไก่ไก่ไก่ติดแพพี่วันที่เก้า เรามาอัปเดตบูปินกันเป็น เลเวลที่ห้า
ว้า
ว้าวใช่คริสตัล
ว diamond แล้วอ่ะเป็นเกาะ diamond
อ้าวเป็น diamond เหรออ้าวพี่กิต
เฮ้ยใครวะใครวะ
อุ้ยตายแล้วกำลังคุยกัน
คนกำลังตื่นเต้นอยู่ เดี๋ยวนะ
อะไร
แล้วทำไมมันต้องมีบันไดน้ำแข็งมีอะไรน้ำแข็งด้วย
หนึ่งสองสาม
แสดงว่ามันจะร้อนเหรออ่า
โอ้ยเราอยู่ถึงวันที่สิบแล้ว
ใช่เนี่ย
วันนี้ฝนตก
เดี๋ยว ไอ้หนูคิดสั้นหรือเปล่าลูก โอ้ยน่าสงสารสีเฮ้ยโอ้โหนี่อยู่เฉยๆไม่ได้เลยอ่ะ
ว้าย เออ
อยู่เฉยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เราไม่สามารถคิดวิเคราะห์อะไรได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
เฮ้ยพี่กิตมีคนมาตรงนี้พี่กิตพี่กิตมา
เรียบร้อย เฮ้ย
ว้ายพายุพี่กิตมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีคน
ไหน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  เฮ้ย
ตรงนี้มีคนว้าย
ใครอ่ะ
ไม่รู้ขึ้นมาก่อนเขาไม่เขาสีขึ้นไม่ได้
อ๋อเขาจะมาเทรดของกับเรา
อะไรบ้างอ่ะ
นี่ไงเขาจะมีแบบแลกกันระหว่างนี่ไงที่ปลูกต้นไม้อันแรกไง
เฮ้ยพี่กิต
ปลูกต้นไม้เราต้องมีเมล็ด เฮ้ยมันมีหม้อต้มด้วยว่ะ อ่ะ
ไม่ใช่ปลูกคนละอันดิ
เอาปลูกตรงไหนดีปลูกเอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
ได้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 
อ่านี่แปลงพี่อ่า
อันนี้แป้งหนู
โอเค
แล้วเมล็ดเราจะไปเอามาจากไหนอ๋อต้นไม้ที่อยู่บนเกาะไง
อ้าว
อ๋อนี่ไงสีได้แล้วนี่ coconut seed
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือ coconut seed ของสีที่สีไปฟันต้นมะพร้าวมา พี่กิตจะเอาไหม
เอามาจากไหนวะ ไม่เอา
อ่ะ แตน
อุ้ย
มาเป็นต้นเล
เอ้ย
ยเอ้ยแพเรามีต้นแล้วพี่
เฟี้ยวอ่ะ แล้วลูกมันอ่ะเมื่อไหร่มาสรุปทั้งหมดได้ไปสิบสองคืนนะครับ
เฮ้ย เย้
แล้วก็ยังคงสงสัยว่าเราจะหาทองได้จากไหน
ใครรู้บอกด้วยนะคะคอมเมนต์เลยใต้คลิปนะจ๊ะ